วันนี้นัดนัดลุงนอมาเที่ยวเตร็ดเตร่ที่ดิเซอร์เคิลนะคะ ลุงนอนอเทพมาแสง เขาบอกเขารออยู่ที่วีรสุ ฉันส่งไปบอกเธอแล้วไงว่าอยู่วีรสุเขาบอกอย่างนี้
วันคืนจะนานเท่าไร แต่ใจฉันนั้นไม่เคยลืม เวลาจะเวียนหมุนไป ภาพเธอนั้นไม่เคยจางหาย วันที่เรามีกันและกัน วันที่เราได้อยู่เคียงข้างกันโอ้ วันเวลาเหล่านั้น
ใช่ มันเกลียดเรา
หลังจากที่กิน แซ่บๆมาแล้วเราต้องตบด้วยของหวาน เพราะว่ากินข้าวไม่กินหวาน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
และตัวฉันจะทำยังไง ถ้าจากวันนี้ไม่มีเธออีกแล้ว